จ้า การแสดงของเฮาในมือนี้นั้นเป็นนิทานพื้นบ้านอีสานแต่งมาตั้งแต่โดนนานแล้วเป็นตำนานของตาดทองอำเภอยโสธรในเรื่องราวของเฮานี่เป็นเรื่องราวในช่วงฤดูฝนในช่วงฤดูฝนก็สิมีการเก็บเกี่ยวทำนานะคะในการทำนานี่ทุกครอบครัวล้วนแล้วแต่ก็ต้องออกมาซอยกันนะคะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาในเมื่อนี้นั่นนะคะก็สิมีหญิงสาวผู้สวยงามเพิ่นเป็น single mom นะคะเลี้ยงลูกมาผู้เดียวอยู่ไสละแม่เลี้ยงลูกผู้เดียวเลี้ยงลูกผู้เดียว โอ้ยบัดใดแท้แม่ของเพิ่นนี่นั่นเนอะเลี้ยงลูกมาผู้เดียวแต่หน่อยเท่าไง
แม่อย่าลืมเปิดไมค์นะจ้า
ย้อนว่าหยังพอตายย้อนเป็นโรคทางเพศสัมพันธ์อันทะติดเชื้อ
โอ้ โอ้ยเลี้ยงลูกผู้เดียวก็จะมันเลี้ยงยากเลี้ยงซ่าออกมาผู้เดียวก็เป็นกระเทยก็จะเป็นศูนย์คักซะ
ควายตำปีตายคักคักย้อนควายตำปีอ่ะอ่ะควายตำปีเจ็บอีดีย้อนควายตัวใหญ่ไปแล้วแม่ยะจบจบน้อยควายติดตำได้จังได้เสียงตำดังตับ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 มาตามมา อีแม่
กูให้ไปเลี้ยงควายกับพาควายเป็นกระเทยกูศูนย์คักซะ
เชื่อแม่มันแน่อีแม่เอ้ย เอ้ยอีแม่
บัดลูกชายเดียวนั้นแม่นซื้อบักทอง บักทองตอนน้อยๆมันก็เป็นตาหากผู้สมาร์ทรอแม่ บัดใหญ่ขึ้นแล้วบัดได้เอาสินแม่มาตัดให้งาม กลายเป็นอีทอง บัดแม่เอิญอีดอกทอง
อ่า
อีทอง
จ้าแม่
มื้อนี้หล่อนจะต้องไปทำไร่ไถนา
จ้า จ้าแม่
เป็นกระเทยเป็นใดไถนาก็ต้องไถได้
จ้าแม่
ควายอีคูใจมึงนั่นอีซื้ออย่างนั่น
คือ แม่งอดค่ะ
มันเป็นแม่งอดธรรมดานะคะ แม่งอดตอดปวดค่ะ
มาเป็นตะตอบปวดอีหลี
น้องแมงงอดค่ะแม่
พาแม่งอดไปไถให้ไถนาเดี๋ยวมื้อนี้
อุ้ยอีแม่ก็ได้ ผู้งามปานนี้ก็ได้ไปไถนาทำไรไถนากล้ามดูกันเลยสิไง
แม่จะไปจังหันจังเพนก่อน
เห็นบึกบึนอยู่
นั่นแหละลูก
ที่เจ้าเฝ้าไปจังหันน่ะเป็นอย่างมันสิบท่านเพนโอเวอร์แมนจังหันเพลินเดี๋ยวพาเพิ่นสิบ่ได้แดกโอ้กินข้าวโอ้ เดี๋ยวพาเพิ่นสิบ่ได้กินข้าวโอเวอร์แมนสันข้าวไปเร็วๆจ้าแม่
อย่ามาแต่งเดี๋ยวมันจะไปเองใส่ละ
เอาละแม่ขอไปวัดอันโอเวอร์แมนขอไปไถนาก่อนเด้อแม่สิบ่ทัน
ไปไป
แดดสิฮ้อนอะไม่ไปน้ำ
ไปไปไปไถนา
หากในหมู่บ้านนี้บ่มีความเสื่อความศรัทธา กสิบ่มีฝนฟ้าตามตกต้องฤดูกาลดอกพี่น้องพี่น้องเอ้ย วัดนี้ชื่อว่าวัดสิ้นศรัทธาธรรมนำโดยหลวงพ่อพระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านชาวสองของเฮาอยู่ไสละหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ไส สวดสวดต้อนรับหลวงพ่อเขาได้ค่ะ หลวงพ่อนี่เป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะณวัดไลซึ่งศรัทธาธรรมมาสร้าง ณวัดหลวงเกหลวงเกสวดๆให้หลวงเกนะคะ
พอดีล่ะไปจังหันมื้อนี้สิไปขอเลขพอดี เอาว่าหลวงเจ้วัดนี้ให้เลขแม่นแม่น
หลวงติง หลวงติงอาตมาบินบ่ทัน ฝากบินในเด้อพระน้ำเงินน่ะนะ จ้า ฝากบินแน่อาตมาบินบ่ทัน
เออ
อาตมารอสแตกอยู่น้ำแม่ออกนะโอ้รอฉัน
ว้า
รอฉัน
ว้า อีท้ามึงจังไหนกดจุงไว้มาพาไฟแดงแท้
กิจนิมนต์ทางไหนล่ะเจ๊
ว้า ว้า
เออ
ลงบ่ได้อาตมาลงบ่ได้
กูมาศูนย์แต่เรียกกับบอกคุณเนาะคุ้ยนี่กูสิขาทิมอยู่ กูสิสาขาไปใส่บาตรถ้าเป็นอย่างหลังมือเศร้านี่
คุณแม่ เมื่อแม่ยายปิงเดินทางมาหอดวัดก็ได้ทำการเจรจาหาพี่หาน้องหาโมหาพวกสวดแซวกันอยู่เทิงศาลา
ไปใส่ละแม่ออกไปใส่เบิดละเดี๋ยวนี้
แม่ออกก็มาจังหันกันแต่เศร้า หลวงเกก็บ่ไปกิจนิมนต์ย้อนว่าย่านแม่ออกบ่ได้ใส่บาตร โอ้ย ในช่วงนี้นั่นก็เป็นช่วงหาเสียงผู้ใหญ่บ้าน บ่ว่าสิเป็นเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์เต็งเบอร์ตองเบอร์2ตองเก่าเก่าเก่าก็ออกมาหาเสียงว่าฉัน บัดนี้อาเก อาเกส่งซอยพวกผู้บาลูกล้อมาใส่บาตรสุมือ เป็นจังใดไปติดตามชมกันเลยพี่น้องเอ้ย เอาสวดสวดให้ว่าที่ผู้ใหญ่บ้านนะคะ
มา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 ไม่ออกพ่อออกขา อาตมาขอโทษหลายๆอาตมาขอโทษหลายๆอาตมาบินบ่ทัน มาเรียกที่มาลอดสแตกเขาออกมาลอดสันเขากับเขาออกไม่ออก
จังไม่แล้วดอกเนาะพักกระดาษ
รอไปหน่อยหนึงเอาใดล่ะเอาโยมโยมปีนี้ เอาอย่างมาล่ะลูก โยมปีนี้
ไม่ออกว่าหลายประเด็นหรือหลวงพ่อเท่าไรก็กินเท่านั้นแหละเพิ่นยากอยู่เพิ่นบ่ค่อยได้มา
มันไปใส่เบิด
เขาเฮ็ดแผนไอ้คาลีเขายากเขามาบ่ได้
อ้าวเด้อไม่ออกได้อะไรได้มากิน
อันนั้นเราเด้อ
ท่าน
บ่ต้องสวดโดนค่ะนั่งสมาธิ เฝ้าเว้าเฝ้ายังเฝ้าจบ
พนมมือพนมมือลูกลูกลาลาลูกลาพนมมือพร้อมกันลาลามารับศีลรับศีลพร
อ่ะ
ทางฝ่ายดอกทองนั่นก็ทำงานยากขยันขันแข็ง
ตาย
เศร้ากะแล้ว
วัน
สวยกะแล้ว
สุข
แดดกะขึ้นแก่กะขึ้นมาเฮ็ดหน้ากะเทิงฮอนเทิงหิว โอ้ยเป็นจังไดละเนาะเป็นจังได
แม่ออกนี่
บัดไฟแม่ผู้นั้น
แม่ออกมาอยู่
ข้าแต่เว้าอยู่วัดจอยจอย
หาว่าจังใดก่อน
ลูกมานั่นน่ะนะ อาตมาไปบิณฑบาตทุกก้อนน่ะนะบอกอันนั้นน่ะกินยามาจนเสพยามา เลียนเอาเลียนเอาตีพ่อตีแม่โอ้ยอาตมาเรียนมาท่านอาตมาหวีบาทไปที่โอ้ยอาตมาเกือบตาย
ดีตัวเขาบอกอู้หมากัดหลวงพ่อน่ะนะ
โอ้
ลูกชายมันน่ะ บ่หูจักความหลายคันว่าลูกผู้หญิงน่ะก็เรียนน้ำผู้ชาย
ฝ่ายอีดอกทองนั้น
อีลูกผู้หญิงอัน
สมคะเนก็นั่งผักนั่งเศร้า
มสองบอก
จ้าลูกม
มสอง
เทิงหวีเทิง
สอง
มสองทับเจ็ดบอ
เก่าให้คุ้ยแม่น้อย
บอกว่าไปเข้าค่ายลูกเสียแต่ว่าหนีไปน้ำผู้
ก็เริ่มหิวเริ่มสู ทางแม่เพิ่นนั่นก็ข้าแต่ปล่อยแต่จม จังได้ ลืมเอาเข่าไปส่งลูกไส้ลา
อันนี้ไอ้นี่กับผัวมันผู้ใหญ่บ้านนี่
โอ้ยจังแม่นมาหิวแล้วล่ะอีทองเอ้ยแม่งอดกะหิวพ่อแม่งอด
ไปลงพยาบาลไปผู้ใดลงพยาบาลไป
อีทองกะหิวพ่ออีทอง
นี่แหละไป ซื้ออย่างละ
แม่เพิ่นกะฆ่าแต่ปล่อย บัดที่นี่แล้ว บักทองหรืออีทองนี่ก็เริ่มหิวข้าวเริ่มสูนเริ่มโวยวายหงุดหงิดโมโหหิว
อันนี้ผัวมันก็ลงผู้ใหญ่บ้านเจ้าเบิ้งให้ดูเจ้าเบิ้งแม่นนะมันเป็นตาได้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่เขาบอ
ไป มาไกลๆหลวงพ่อมาไกลๆหลวงพ่อ
หลวงพ่อหลวงพ่อมาไกสาออกหลวงพ่อ มาไกสาออก
โอ้ โอ้ย
โอ้
เอ็ดดีเอ็ดดี
อีแม่งอดมานาง พม่าเตียงโอ้
โอ้ยยังบ่นก
อีแม่งอ อีแม่เถ่าอยู่วัดคือน้ำมาแทนกูก็หิวข่าวแท้
มาไกลๆมาไกล
ใส่กูสิขาดใส่ติงกูสิแตกเมื่อละนี้อีถุยโอแมนอีแม่งอด
เอ๊ะ เส
แม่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 
ไอ้เสียงหมาเสียงของไม่เล่า
ไปกระเสือหอดแรงกูวัดกูเลยกินเสีย ไอ้กูไปหาฉันนั่งตาเศร้ากูไม่ได้ไปสักแต่กันอยู่นะคะ
ว้าย เอาวัดนี้คือว่ามันคงไผ่หลวงพ่อสิบ่ได้ง่ายวัดไม่ติ
ไป ปาลัมพิธีหลวงพ่อเป็นจังสี่ อันซื้ออย่างลาลา ซื้ออย่างซื้อหลอดซื้อหลอดซื้อหลอด ตุลอดตีอันลงสมัยใดนี่ ที่สองแล้ว ลงสมัยที่สอง
หิวข้าว
อย่าแฟวยังบอกว่าแล้ว เอาจังสี่เด้อ
อ่ะพยาบาลคือกำนมหลวงพ่อ
ถ้าว่าจังสั้น มาหาหลวงพ่อ ยังหลวงพ่อเฮ็ดหยังวัดเย็นเดี๋ยวหลวงพ่อเบิ่งดวงให้ อาจารย์ไหนเนาะอุ้ย
หิวข้าว
หลวง พ่อคือลูกแห้งเอาหลวงพ่อเบิ่งมนต์ได้ด้วย มาไกลๆมาไกลๆ
อีชา อีเท่ากูหิวข้าว
โอ้โอ้เอา เดี๋ยวหลวงพ่อซอย มักกะท่ายกตั้งแต่ลูกหลวงพ่อเด้อ
อันพาแล้วสันเพนต่อติขึ้นโดด
เมื่อนี้เลขเด่นเลขดังตัวใดก็เลขเฮาที่ได้มานี่
ไป เข้าหาสัน
มือคืนข่อยไปฝัน ว่ามันมีบักดำดำมาเทข้างๆข่อยข่อยตกใจ
ส่งคะเน
บัดนี้เท
ง่ายปีซ่า
ข่อยลูกหิวข้าว
ดึงสะเดิดขึ้นได้ว่าลูกไส้อีทองนั่นยังบ่ได้กินเขา
ใส่หู มันสิออกตัวใดล่ะพ่อแม่
เป็นจังใด
อีแม่งอด อีเฉามันไปหอดใส่แล้วกูหิวเข่าหิวขึ้นนางแท้
เมื่อคืนข่อยกับฝั
ผุดมันก็ยังฝันอยู่
นว่ายุงขาบสร้างกินขาบพูดนี่ล่ะ มันสิออกตัวไหนล่ะเฮ้อ จังได๋ก็ลงให้แม่กูเด้อลอยคุณลอยเด้อ
ข้าตาสูอยู่วัด
ก่อนที่สุสิไปซื้อเลข
ลูกมันอยู่เขาว่าหูจักตี
กูไปบอกว่า
เหตุเปียกเหตุการณ์เหตุทางมัน
ผัวกูสิให้สู
ข่าวแพ้
หัวละ 500
โสตะกัดอยู่วัดนั่นล่ะจักเป้าพื้นอีหยังจนลงคอ
500
เป็นกระเทยเบิร์ด
เออ
เอาแม่งอดมึงห้องเอิญหาแม่มึงดู
ฮะ แม่นหัวละ 500ไก่น้อยสองตัว
แม่หิวข้าว
ให้ไปพร้อม
เออ
แต่ว่าบ่ต้มเด้
แม่
ปีปี
จากโมงจากยามแล้วนี่จากโมงแล้ว
ปีปี แล้วเที่ยงแล้ว
อ้าว ถ้าจะคุยเรียงเรียกอยู่ว่าเที่ยงแล้วพูดกู
โยมปีโยมปี โยมปีเจ้าว่าเจ้ามีธุระหยังบ่
อันข่อยวัดช่วงนี้ข่อยเป็นคน
ไป เห็นอีท้องในกูว่าทุกเทียกูมาน้ำกัน
ไป ไปไถหน้าต่อเลยเร็วไป
อ้าว ฉันใส่ลูกข่อยไปไถนะ
ฟ้าไปหามันเลย
เที่ยงแล้วข้าวเศร้าบ่ทันกินข้าวสวยบ่ทันกินว่ามันกินคุ้ยเหรอตี
ไป ปีเอ้ย ชะตามึงขาดแล้ว
โอ้
ชะตาหีมึงขาดแล้ว
ไป
ตายตายบอกแล้ว
แม่งอดไปผุดไถข้างหน้าผุดหนูไปไถข้างหน้าลูกเออ
สวยแล้วสวย
ไถข้างหน้าเลยคุกเอาคุกเอาไถเออคุกเอาเลย
ก็ฝ่าย
ไปเอาคุกเอาเออ
จาก อันนั้นไปให้อีทอง
อีทอง
ฝ่ายอีทองนั่นกระทั่งเฮ็ด
ไถเอาคุกเอา
ทองลูกลา
เวียก
โอ๊ยมาอีท้องมานางกูไม่หิวข่าวหิวผักหิวแดดแทะมานี่ดู
หาลูกแม่
หิวเข่ากระดอกกระเดีย
โอ้
ฝ่ายทางลูกนั่นเห็นแม่แล้ว
มึง นางลงดู
ที่สิสูนบ่ได้
ทอง
อ่ะ
คืนใส่แม่บักทัน
มึง
มันหิวขันมันหิวขันมันกินหอดกล้วยคนนี้นั่น
อีอัน แมงออดมึง เออกินเบิร์ดนี่แหละคุ้ยก็สิกินนี่แหละมะ
ท้องลา
ไป
ลูกสาวแม่
ไปยังคือมาสวยมากคำแท้มาจนเที่ยงจนบ่ายแล้วไปยังจนคืนนั้นมาแท้เฮ้อไปเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ ล้างถ้วยล้าง แม่ล้างถ้วยล้างซ้ำที่วัดบ่แล้วลูก
เจ้ายานบางงามตีศาสนาศาสตร์นี่คอยสวยผู้เดียวจบ
จ้าแม่กะยาลูกหิวแม่ฟ้าวมาเนี่ยลูก
เจ้าบอกว่าเห็นตีอีนี่นี่อีแมงงอดนี่มันหิวข่าวจนอีนั้นแล้วคุณคอยไถให้จนเบิดผู้ละดี
ลามันบ่สนแม่มันบ่นี่
บอสนดอกเดียงเสียงอยู่ เอามาเอาเข่ามาสิกินบอ
นิทานเรื่อง
อยากไปหิวข่าวมานี่
นิทานเรื่องนี้
ไป ไปต้นมัน
ไป
ชนไป
ไป ไป
ไป ไปไป
มันสิขากูติ
อี แม่งอด
มันอีแม่ไม่รู้ เขาทำแม่
แม่งอดถอยแม่งอดถอยแม่งอดถอยเดี๋ยวแม่จัดการเอง
มันสิขากูติบัด ควายอย่างมันคือหมีแพนด้าแท้
ตายแล้วมันตายตาย ไปเฮาไปกินข้าวบัดนะ
หลังจากที่โซได้ลงมือกับแม่ไปแล้วนั้นด้วยความหิวโหยของทอง
อีท้องมาเออเลย
อีดอกทองกับแมงงอดก็กินข้าวกันอย่างแซ่บเทิงจกเทิงบายเทิงเลียถากินเข้าไปสมคะแน่ กินปานใดกับบ่บกเป็นจักเทีย
ทอเอิญ
เห็นแล้วก็คิดได้
แม่งอด เขาเพิ่งกินบะเบิร์ด แล้วแม่มึงไปใส่ อ่อนอิ่ม อิ่มบอ ว้ายอีแม่กู ตายยังดีปะล่ะ แม่ อีแม่
กว่าสิคิดได้
ตายอยู่ตี
แม่ก็ได้สิ้นลมหายใจไปแล้ว
ไม่เลิกตายวะ
บ่โดนนั้นทางไทยบ้านบ่ว่าสิเป็นแม่ออกน้อยแม่ออกใหญ่คนเหนือคนใต้ก็เข้ามาเห็น
เสียงอีหยัง ห้อง
เดี๋ยวแล้วตายอีดีบ่
ในช่วงทำนาไทยบ้านใดก็ย่าง
เอา
เสียงอีหยังห้องอยู่ทง
สามมา
ผู้ใดเป็นอีหยัง
หนาแล้วซีดหนาแล้วซีดแล้วขนาดตายยังคืนอืดขนาดนี้
ตายแล้ว ป๊าดขนาดยังเป็นคนก็ยังหนาเป็นตะยักตอนตายแห้งคัก
ย้อนว่าไทยบ้านมาเห็นแม่ยายปีตาย
อี
ทางอีทองนั่นก็ถือซาว่าเป็นลูกเนรคุณ
อีหลามันเป็นหยังลูก
ดูดีแม่ตาย
มันตีแม่ตายฉันต้องไปบอกผัวฉัน
ตายได้สักทีนะอีแก่
มันตายแล้วอีนั่นน่ะ
ผู้ใดมันขาแม่มันตาย
อีทอง
นี่นั่นที่
แม่เอ้ยเดี๋ยวไปสิบวชให้เด้อ เอาใจยังขึ้นตีนได้
เอามันไป
ตายแบบไหนตาย
เอามันตายข้าวเดี๋ยวมันคือแข็งแท้
เดี๋ยว เป็นหยังนี่
ว่าหายใจ
อีดอกทองมึงเห็นหยังแม่มึงนี่
หนูผิดไปแล้ว
มึงเห็นหยังแม่มึง
อีดอกทองนั่น
หนูผิดไปแล้ว
กว่าสิคิดได้
เออเออเออ
เดี๋ยว
เออ เออ
หมอแม่นบอก
อีนี่แหม่
หนูผิดไปแล้ว
มึงเห็นหยังแม่มึงนี่
หนูตีแม่หนูตายเลย
มึงตีมันเห็นหยัง
ซกไปซกมาซกกี่แล้วตายเลย
สัวสิคิดได้อีดอกทองนั่นก็เสียแม่ผู้เป็นที่รักไปจนว่ามีวันหวนคืนซะ
ไปแล้ว
เอาไปเอาไปเอาศพมาไปเอาศพมาไป
แล้ว
นับต่อจากนี้
ผู้ใหญ่บ้านเอาศพมาไป
ด้วยความรู้สึกผิดอีดอกทองกับปฏิญาณตน
ดอกทองกสิขอบวชให้แม่ไปตลอดชีวิต
โดยการบวชเป็นหลวงพ่อซึ่งเป็นเจ้าอาวาสและการบวชของอีดอกทองนั้นเหตุให้พระอยู่วัดกับอยู่เน้นกระตือนแม้กระทั่งศาลาวัดกระสะดุ้ง ย้อนว่าพี่เจ้าอาวาสเป็นหลวงเก บ่โดนนั้นนะคะทางพ่อใหญ่บ้านก็ได้ออกมาประกาศหนึ่ง ปีผ่านไปไวปานตัวนะคะผู้ใหญ่บ้านก็ได้จัดการ
อุ้ยเถ่าข่อยจะแม่นดีใจคักเนาะเจ้าได้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านตาดทองเป็นปีที่สองละเด้รอบที่สองละเด้
พระธาตุกองเขาน้อย
ดีใจหลาย อันพ่อแม่พี่น้องปีนี้เนาะกับผมก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านสมัยที่สองผมชนะเบอร์สองมา
เห็นแล้วเบิดไปเบิดหน้าไป10 ไร่
เบอร์สองน่ะได้ข่าวว่าเพิ่นซื้อนพดลนี่ล่ะ
โอ้
แมน
เล่นผู้เดียวน่าจะเล่นผู้เดียว
เท่านี้แล้วเก่งบักคักเลยเด้
แมน
เออ
ข่อยชนะแล้วมาได้ข่อยยังเหลือเสือ
แปลว่าเจ้าเก่งกว่า
แมนข่อยขอเสนอนโยบายหนึ่งเด้อ หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งสมาธิ
โอ้
ก่อนอื่นเด้อมื้อนี้เฮานี่มาฉลองเจดีย์ของแม่ใหญ่
พระธาตุกองเขาน้อย
พระธาตุของเขาน้อย
พระธาตุ
ก่อนที่เฮาสิเริ่มฉลองเนี่ยก่อนอื่นเลยให้สู่คนเว้าตามข่อยเด้อ
เออว่าจังใดพ่อใหญ่
ข้าพเจ้า
ข้าพระเจ้า
ขอระลึกถึง
ขอระลึกถึง
โอ้ ต้องนึกถึง
คุณพระพุทธเจ้า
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 คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
คุณบิดามารดา
คุณบิดา เอาละเท้าเอ้ย
อาเผาอาพร้อม
เดี๋ยว
แสง
แล้วเนาะ
ของมา
ออกหัว
พร้อมแล้วเนาะ
กันยังดึงเข้ามาน้ำ
แล้ว
มื้อนี้ได้หมอลำมาวงใหญ่
อยู่ มงยัง
ดีคณะหยังอ่ะ
คณะสาวน้อยเพชรบ้านพัง
เป็นตะเบิงแน่เนาะ
เป็นตะเบิงเป็นตะเบิง
คณะนี้น่ะนักร้องกันงามแดนเซอร์หางเครื่องนี่ก็เต็ม
ใช่ล่ะ
ไม่จัดเต็มบังคับ
จัดเต็มเนาะพร้อมไฟ
พร้อมไปพร้อมไป
ทีมงานนักแสดงพร้อมแล้วว่าสันเถา
พร้อมแล้วพร้อมแล้วอ่ะเบิงหมอลำพี่น้อง
เออ ยาวละยาวยาวยาวอาจารย์นักดนตรีว่าจังไหนจัดให้มวนๆนะจ๊ะ
ขอเสียงดังๆจวดๆนะจ๊ะ
ไฟเด้อไฟเด้อ
หนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องกดหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่นักสืบ คนอื่นสวยในแอปมือถือแต่เราน่ะหรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่ามันนอกกะซ่าเขาขึ้นชื่อว่านางฟ้าดาวแท้ ไผบุรีมาก็แล้วแต่ no สน no care อะตัวแม่สยาม
ไปเด้อไปเด้อ
กลายเป็นละครลิงแล้วล่ะ
ปรบมือให้กับครูชะมดน้อยร้อยลีลา ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณครูชา ครูไข่เจียว ครูจุกจิก ครูทับทิม และคุณครู ธนาทิพย์คู่คณะค่ะ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม
ไม่รู้เขาเปิดไหม
อ้วนตรงไหนสวยไม่บอกเขาว่า
ไปถามเจ้าหน้าที่ดูดิ
ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมี
สวดนะจ๊ะ นี่ก็คือตำนานนะคะแห่งพระธาตุกล่องข้าวน้อยและสมือนี้ก็กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ตำบลตาดทอนอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะสวดๆนะคะ และนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่านะคะโอกาสคู่ควรกับคนที่เห็นคุณค่าเมื่อมันไกลจากสายตาเราจะไม่ได้รับโอกาสนั้นอีกต่อไปนะคะฉะนั้นทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับคนสำคัญของเรานะคะการกระทำสำคัญกว่าคำพูดเสมอสวดๆอีกเทื่อนะจ๊ะ